สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็น เอส จี กันอีกครั้งกับเกม The Last Samurai นะครับ Samurai คนสุดท้ายนะครับ วันนี้เราก็มาต่อเนื่องกันต่อจากตอนที่แล้วที่ได้พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับนักดาบ ท่านหนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้สิ้นชีพไป <laughs> กระชุบชีวิตขึ้นมา แล้วก็นี่แหละ ไปฟาร์มมาละเรียบร้อยละ ไม่รู้ได้อะไรมาบ้าง อะไรก็ได้ที่มันจะเพิ่มพลังนะครับ พลัง เพิ่มเลือดเดี๋ยวเราจะมาอัพพวกที่มันเพิ่มเพิ่มเลือดนะฮะ ถ้ามันมีแต่กระบวนท่านะ เฮ้ย อะไรที่มันเพิ่มเลือดได้อันนี้เหรอ ความเสียหายจากคริ สร้อยเพิ่มกระบวนท่า สร้อยกระบวนท่าชุด พลังชีวิต สามพัน เอ่อก็ชุดตัวนี้แหละ เอ่อเพิ่มพลัง แปดพัน มีแค่ชุดเหรอ ได้ดาบสีแดงมาใหม่นะครับ แต่เป็นดาบของนินจาอย่างดีก็ตัวนี้ครับมันเข้ากับชุดเพราะอะไร เพราะว่าเรา เนี่ย มันเป็นดาบของอาชูราไง ดาบอาชูราซึ่งมันจะมี บางตัวที่มันจะบัฟให้กับ ดาบอาชูรานะครับ เนี่ยเนี่ยความเสียหายจากคริเพิ่มไม่ขึ้นไปอีก อันนี้ก็จะเป็นถุงมือฝึกเดี่ยวก็คือตัวนี้ เพิ่มพลังโจมตี สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด อันนี้เพิ่มค่าคริ อ่า เราเอาเอาขีเลยดีกว่า พอดี ปึ๊บ คริ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็โจมตีเป็นสายคริอีกละไม่ อันนี้ อ่าความเสียหายจากคริเพิ่มขึ้น ไป แล้วก็ อัปเกรดครับ เพิ่มพลังโจมตี อันนี้เพิ่มอัตราคริติคอน อันนี้เพิ่มกระบวนท่านะครับ ปั๊บ โอเค เอาให้สุดครับเอาให้สุด เพราะว่าเราจะกลับมาแก้แค้นด้วย พลัง สุดๆนะครับ ให้ได้ผ่านไปสักทีเออในตอนที่ห้านะครับ ปลุกพลังนิดนึง เป็นสร้อยครับ เป็นวัตถุดิบ นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว ไป ลืมเพิ่มเสียง โอเค เสียงมาแล้ว ได้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายนะครับ ก็โอเค ตายเหี่ยวกันเลยครับ ความง่ายของเราคือ สวนเลน เอ้ย อันนี้เราได้นกเว้ย เป็นเหมือนจะเป็นอีกาหรือเปล่า ใช่ไหม เอาหาย นี่นี่ นกอะไรเราไม่รู้ อุ้ยทันทัน ร้อย อุ้ย นกอะไรเนี่ย นกกระเหว่าอะ เพิ่มอัตราคีความเสียหายจากกระบวนท่าการหลบหลีกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหาย สูงสุด เพิ่มอัตราการหลบหลีกกันเลยเน้น การเอาชีวิตรอดนะครับ เน้นอัตราการชีวิตรอดนะครับ อันไหนที่มันจะเพิ่มลงเพิ่มเลือดได้นี่ก็เอาหมดครับ ว่า มองไม่โอ้ มองไม่ค่อยเห็น ชิง อะไรที่เพิ่มอัตราไอ้พลังชีวิตครับ มา อืมต่อต้านเอฟเฟกต์ อืม โจมตีสิ่งตาย <coughs> ไปที่การหลบหลีกเพิ่มพลังชีวิตหรือการหลบหลีกเราไปที่การหลบหลีกเอามา อุ้ย มันไม่หลบหลีกวะ วาร์ป โจมตีถึงตาย เหมือนเป็นท่าใหม่หรือเปล่า อืมทำไมกันไม่ได้เลย มันจะไม่มีเลือดให้สักหน่อยเลยเหรอ เฮ้ยท่าน อะไรที่มันเพิ่มเลือดได้บ้างนะอัตรากติคิติคอนเพิ่มขึ้นอีกอืม ติอย่างเดียว หลบได้ฮะหลบได้ นกมันช่วยอะไรบ้างวะเนี่ย เอ่อหากมีพลังชีวิตการติดคลินี่เพิ่มพลังชีวิต
任務開始。
วาร์ป วาร์ปอีก ขอใช้ท่าแล้วกัน ยกหินไม่อยู่ด้วยจะช่วยดิ Yeah is spider ค่ะ โอ้โห บอสลองก็เริ่มจะแบบชนะง่ายๆแล้วนะฮะ ไม่รู้มันช่วยอะไรฮะ เอฟเฟกต์นี้โอ้ โอ้โหขี้แตกอย่างเดียวครับช่วงนี้ เรียบร้อยฮะ อย่าให้สวนฮะ บอกเลย เซตบักกองดองอะไรเนี่ยเมื่อมีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดเมื่อสร้างความเสียหายให้ศัตรูได้ ความเสียหายที่รับ จะลดลงไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามพลังชีวิตที่เสียไป นี่เลยหัวใจสิงแล้วกัน ป๊าบสิเออ เรียบร้อยฮะ ถ้าสวนคือตายฮะถ้าสวนคือตาย โอ้โหเน้นลุมล้อมเหรอ เฮ้ยโดน โดนหน้าครับ มา แค่นี้ก็ไม่ตก ไม่ตกอยู่ในวงล้อมนะครับบอกเลย จะเน้นอะไรที่แบบ ฟาดทีเดียวแบบโอ้โหยกเลิกความเสียหายที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดสามครั้ง มาอะไรก็ได้ อุ้ย อุ้ย อีกทีหนึ่ง อืม เจีย เลือด แปดพันหกร้อยเก้าสิบ เน้นที่พลังชีวิตนะครับ พลังชีวิตคุณจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าคุณ อย่าลุมครับบอกว่าอย่าลุมครับอย่าลุม บอกว่าอย่าลุมครับอย่าลุม ว้า มาทีละคนทีละคนทีละคน อืม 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 อุ้ย โดนเต็ม โดนเสียบเข้า <coughs> นี่ไง skill ใหม่เลยเนี่ยฮะ อาร์ที่สิบแปดละ อุ้ย โดนไฟไฟไหม้ อุ้ย ตาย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  ดีนะไฟดับ เอาไฟไม่ดับตายเสร็จปกกองดอง ไม่เป็นไรเราเรามีใบชุบอยู่ เออ เออ เฮ้ยตายได้ ได้ได้ อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยตีดูเลือดว่ะ อุ้ย ตีดูเลือดครับตีดูเลือด ตีดูเลือด พอไว้พอไว้ว่ะ skill เพิ่งทำงานครับ
準備はできたか。
ตีไปไหนล่ะตีไปไหน หลบได้ หลบได้หลบได้ หลบได้ ขอใช้ท่าเลยแล้วกัน
この剣撃も受けてみろ。
โอ้จุ
これを見切れるか。
ดูเลือดดูเลือดดูเลือดดู สามสิบแปดกระบวนท่า ยังยัง อืมอืม ยังอีก สามสิบแปดกระบวนท่าตัดเลือด เรามีใบชุบครับ เราไม่กลัว ขบวนสามสิบห้าพันร้อยหมื่นแปด เล ตัดปะ ยุคใหม่มันมาถึงแล้ว บอกแล้วยุคใหม่มันมาถึงแล้ว ชีเลเวลอะไรครับ เดี๋ยวสามสิบสามละ สุดยอดเลย เลือดหัวขึ้นเลย รู้สึกหัวร้อนเลย โอเค วันนี้เราก็ผ่านในตอนที่ห้าไปเรียบร้อยแล้วครับมาในตอนที่หกวัดที่ถูกลืม เราก็สามารถเลือก เป็นเส้นทางอสุราได้นะครับ คุณง่ายคือ น่าจะ น่าจะสุดยอดแหละ อันนี้เรายังไม่มีสถิตินะครับโอ้ศูนย์ถึงยี่สิบ เดี๋ยวมียี่สิบด่านนะครับในในจุดนี้ อ่ะเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอ <laughs> นะกับตอนที่หกวัดที่ถูกลืมสำหรับพานี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ เย้